หนูอยากได้เค้ก เริ่มทำได้ ไปกันเลย ได้เลย ฉันมีไอเดียแล้ว เอาเค้กสำเร็จรูปมาล้อเล่นนะ แค่ต้องการฝาปิดจากเค้กสำเร็จรูปเท่านั้น ต่อไปก็ เอาช็อกโกแลต nutty มา มันคือรสสตรอเบอรี่เทลงในแม่พิมพ์ จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วแม่พิมพ์เป็นชั้นบางๆ รอให้เซ็ตตัว ใช่แล้ว รอให้มันแข็ง จากนั้นก็ดึงออกมา มันทำมาจากช็อกโกแลต และจากนั้นก็เพิ่มครีม ต่อไปใส่สตรอเบอรี่ และก็เค้ก ทำซ้ำๆอีกหลายชั้น เยี่ยมเลย พลิกด้านแล้วก็อ้อคุณย่า เธอหลับเสมอ ตื่นค่ะ โอ้ อะไรเนี่ยโคลอี้ โอ้ ใช่แล้วเค้กของเธอน่าทึ่งมาก ย่าต้องตกแต่งเค้กบ้าง ถักฟองดองแบบนี้ ดูสิ เหมือนไหมพรมเลย ฮะ และต่อไปเราก็เอาแม่พิมพ์มา และบีบช็อกโกแลตลงไป ย่าจะทำช็อกโกแลตกลมๆ เอามาประกอบกัน ดูสิ เอามาวางที่เค้ก และก็ตกแต่งด้วยฟองดอง และนี่คือเค้กถัก netting ของย่า โอ้ใช่ ผมจะทำผลงานชิ้นเอกให้ลินซี่ เธอทำได้ดีกว่าย่าไม่ได้หรอก ย่าทำอาหารเก่งที่สุดเสมอ แกล้งดีกว่า อะไร คุณย่าไม่สบาย เราต้องเรียกรถพยาบาลด่วน ฉันมีชุดปฐมพยาบาลอยู่แถวนี้ เราต้องช่วยคุณย่า อดทนไว้ เธอฟื้นคืนชีพ ซอมบี้ เยี่ยม ทำให้เค้กเลอะเทอะนิดหน่อยดีกว่า แบบนี้เลย คุณย่า อย่าทำอะไรลงไปอะ อร่อยดีนะ ต้องจัดการด่วน วางแม่พิมพ์ลงไป แล้วก็ใส่นูเทลล่า จากนั้นตกแต่งรอบๆเค้กด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ เยี่ยมสดใสจังเลย ทีนี้เหลือแค่ต้องยกแม่พิมพ์ขึ้น โอ้ และนูเทลล่าก็ไหลลงมาอย่างน่ากิน สมบูรณ์แบบโรยสปริงเกิลหลากสี ลินซี่ได้เวลาลองแล้ว เย้ เค้ก หนูชอบกินมากๆ หนูอยากเริ่มจากก้อนนี้ โอ้ ดูเหมือนไหมพรมเลย แต่มันคือเค้กจริงๆ เจ๋งอะอร่อยมากด้วย หนูชอบ ได้เวลาของเค้กก้อนต่อไป ว้าว สกิทเทิลส์เยอะจัง หนูชอบ เค้กช็อกโกแลต ดีเสมอ สุดยอดไปเลย ต่อไปกัน มันคือเค้กนูเทลล่า ว้าว ดูสิ ครีมเยอะมากแล้วก็มีนูเทลล่า สุดยอดอร่อยจัง วิเศษ หนูคิดว่าผู้ชนะก็คือพี่สาว เย้รู้อยู่แล้วว่าเค้กของฉันต้องอร่อยที่สุดยูฮู ว้าวเป็นเกมที่เจ๋งจังสนุกจังเลยเธอก็อยากเล่นได้เหรอนี่คือเกม Multi Do Shorts ที่เธอสามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google Play และ App Store ดาวน์โหลดแล้วมาเล่นกับเราสิ ครั้งนี้หนูต้องการป๊อปคอร์นเริ่มทำได้แล้วค่ะ สมบูรณ์แบบมาเริ่มทำป๊อปคอร์นกัน วิธีการทำก็คือเอาเม็ดข้าวโพดมาใส่ในกระดาษฟอยล์เพิ่มลูกกวาดสกิทเทิลส์แล้วก็มาร์ชเมลโล่อีกเยอะๆสุดยอดทีนี้ก็ห่อทุกอย่างรวมกัน เยี่ยม และโยนเข้าเตาอบ ไปเลย มาเลยมาเลยรับได้แล้ว ใช้เวลาแค่นิดหน่อยป๊อปคอร์นก็จะกลับมาหาฉัน ว้าว ระวัง รับได้แล้วโอ้เชฟต้องระวังให้มากกว่านี้ ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันมีป๊อปคอร์นมาเปิดกัน ว้าวเยี่ยมเลยสิ่งที่เราต้องการป๊อปคอร์นพร้อมแล้ว โอ้สุดยอด โอ้ย่ารู้ว่าลินซี่ของย่าต้องการอะไรใส่เม็ดธัญพืชลงในกระทะที่มีเนย เติมน้ำตาลและผสมให้เข้ากัน แบบนี้ เราให้ทุกอย่างสุก กลิ่นหอมจังเลย เอาฝาปิดไว้มันจะได้ไม่กระเด็น ย่าทำป๊อปคอร์นรสหวานที่สมบูรณ์แบบ โอ้ ดีจัง โคลอี้ทำไรจ๊ะ ก็ ฉันมีความคิดอย่างอื่นเทเม็ดธัญพืชลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิลจากนั้นก็เพิ่มนูเทลล่า และก็ปิดฝา แค่รอสักหน่อย ใช่แล้วมันออกมาเป็นวาฟเฟิลกับป๊อปคอร์น เลนซี่น้องพี่ลองเลย ว้าวนี่แหละที่หนูต้องการโอ้มันคือวาฟเฟิลเหรอน่าสนใจ หนูไม่เคยกินป๊อปคอร์นมาก่อนเลยแบบนี้ อร่อยจัง เอาล่ะต่อไปลองอะไรอีกใช่ มาลองป๊อปคอร์นสุดคลาสสิกนี่กัน โอ้มันต้องอร่อยแน่ๆสุดยอด โอ้ แล้วมีอะไรอีกนะ โอ้โหหนูทึ่งไปเลย ป๊อปคอร์นยืดได้น่ากินจัง ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมาร์ชเมลโล่สกิทเทิลส์ อร่อยจึง เออใช่ผู้ชนะคือเชฟเขาทำป๊อปคอร์นที่ดีที่สุด เย้ฉันสมควรชนะ อยู่แล้วล่ะ ครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว มันง่ายมากรีบทำนะคะทุกคน แน่นอนจะล้านลักสบายมาก งั้นก็มาเริ่มจากไข่ โยน จะรับแล้วนะ โอ้ เย่รับได้แล้วทีนี้ก็มาทอดกัน ต้องใส่เกลือนิดๆ ทำไมไม่ออกมาโอ้ไม่นะ โอ้โอ้ ก็ได้ มันมากเกินไปแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทีนี้ ก็ทอดกันเอาใส่จานเรียบร้อย เจ๋ง ใช่แล้วให้ตายโคลอี้ ดูยากนะว่าต้องทำยังไง ตอกไข่ใส่ชาม 2-3 ฟองกำลังดีใส่นมและผสมให้เข้ากัน และเทใส่กระทะ จากนั้นก็ปิดฝาและรอให้สุก ทีนี้ก็ออกมาเป็นออมเล็ตที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเทใส่จาน เยี่ยมตกแต่งด้วยผักเล็กน้อย น่ารักจังเลย และต่อไปก็มาต้มไข่กัน ได้เวลาออกมาแล้ว โอ้เยี่ยมปอกเปลือกออก ไข่ต้มช่างสมบูรณ์แบบ เราจะทำเป็นลูกเจี๊ยบ โอ้พวกมันน่ารักจริงๆน่ารักลินซี่ต้องมีความสุข ก็ไม่เลวคุณย่าแต่ของฉันดีกว่า ใช่เดี๋ยวก็รู้ เริ่มจากต้มไข่ สมบูรณ์แบบ ทีนี้ผ่าครึ่ง ย่างเนื้อแล้ว เอามาประกอบเบอร์เกอร์ไข่กัน ไข่ครึ่งฟองเนื้อผักกาดหอมมะเขือเทศและไข่อีกครึ่งหนึ่ง และงาดำเล็กน้อย นี่ไงมินิเบอร์เกอร์ไข่ของฉันพร้อมแล้ว งั้นก็ได้เวลาลองแล้วจ้ะ ได้เวลาพอดีหนูหิวมากเริ่มจากจานนี้กันดูแปลกๆเนาะ อ๋อไข่เค็มปีเลยอะอย่าแหยงหนูไม่ชอบ เอาล่ะต่อไปก็มาลองลูกเจี๊ยบตัวน้อยน่ารักโอ้ ดีจังดีมากว้าวแล้วนี่คืออะไร เบอร์เกอร์เหรอ โห อร่อยจังเลย หนูชอบมาก สุดยอด แน่นอนเชฟชนะ เย้ ชัยชนะครั้งที่2เป็นของฉัน ว้าว เคทมีแตงโมตั้ง100ชิ้น เควนตินมีแตงโม10ชิ้น แต่โซฟีมีแตงโมแค่1ชิ้นเอง ถึงจะน่าเศร้าก็ตาม แต่เราจะมาเริ่มจากโซฟี เอาล่ะมาลองกัน แตงโมหวานมาก แต่เม็ดเยอะจังเลยอะ อร่อย เพื่อนๆฉันกินหมดแล้ว ชอบรอยยิ้มของฉันไหมฮะตลกใช่ปะ ตอนนี้ตาเควนติน เจ๋ง ฉันชอบแตงโม ฉันมีต้อง10ชิ้นแน่ อร่อยจังเลย ฉันกินแค่แตงโมได้ตลอดไปเลยอะ แตงโมทั้งกินและดื่มก็ได้ ดีจัง ฉันชอบ โอ้ ไอเดีย ฉันจะทำพิซซ่าแตงโม มันต้องสุดยอดมากแน่ เรียงโอริโอ ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี และโรยลูกกวาดเนิร์ส สวยงาม โอ้ เควนตินน่ากินจังเลย ฉันรู้ นี่คือสูตรที่ฉันคิดค้นเองเลยนะ มาลองกัน อร่อยจังเลยอ่ะวิเศษ เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ฉันสามารถกินมันได้ทั้งวันนะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ยังมีที่ว่างในท้องอยู่ อร่อย เคทตอนนี้ตาเธอแล้ว ใช่ ฉันรอมาตั้งนานแน่ มาลองกันเถอะ มาเริ่มจากชิ้นนี้ แต่ว่าทำไมต้องกินแค่ชิ้นเดียวล่ะ ฉันสามารถกินได้หลายๆชิ้นพร้อมกันในครั้งเดียว ฉันมีตั้ง100ชิ้นแน่ อร่อยมาก แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ฉันกินมากเกินไปแล้ว แต่ปริมาณแตงโมก็ไม่ลดลงเลย ต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้ว จะใส่แตงโมในเครื่องปั่น และก็มาทำน้ำแตงโมกัน มันก็อร่อยเหมือนกัน ใส่แค่เนื้อแตงโม ฉันไม่ต้องการเปลือก เปิดเครื่องปั่น เทน้ำใส่แก้วขนาดใหญ่ โอ้โห ดูสิ เห็นมีไอเดียที่เจ๋งมากเลย ขอบคุณนะเควนติน เราต้องทำน้ำแตงโมจากแตงโมทั้งหมด จนแก้วใบใหญ่นี้เต็มเลย ดูสิทุกคน แตงโมลดน้อยลงเรื่อยๆ นึกไม่ออกเลยว่าฉันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะกินหมดเนี่ย แต่ว่าฉันดื่มน้ำแตงโมได้เร็วกว่า พร้อมแล้ว ได้เวลาลอง ฉันเตรียมหลอดมาแล้วล่ะ เป็นไง มาลองกัน อร่อยจังเลย ใช่ ฉันชอบ โอ้โห ฉันกินหมดแล้วอะ โอ้ ฉันไม่เอาเม็ดแตงโมออก ทุกคนระวังนะ มันคือฝนตกเป็นเม็ดแตงโม โอ้ โอ้ เรารอดแล้วเคท เป็นยังไงบ้างอะฉันดีขึ้นเยอะ โอ้โหมันคือเลมอนสุดเปรี้ยวเควนตินนายโชคดีจริงๆมีแค่ลูกเดียว เคทมีเลมอน10 ลูก แต่โซฟีมี100 ลูกนี่มันเยอะมาก เธอจะกินทั้งหมดได้ยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่หลัง ตอนนี้ถึงตาของเควนตินแล้ว จริงเหรอเอาล่ะมาลองกัน เปรี้ยวจังเลยมันเปรี้ยวเกินไปโอ้นึกออกแล้ว ฉันสามารถดื่มน้ำมะนาวผ่านหลอดที่อร่อยได้ ข้างในมีลูกกวาดรสสตรอเบอรี่ ถ้าใช้มันดูดน้ำเลมอนมันก็จะไม่เปรี้ยวอีกต่อไป แต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่ดีอะ ไอเดียที่เจ๋งมากเคสตาเธอแล้ว ก็ได้มาลองกัน แต่ฉันไม่อยากกินเลยอะ แล้วเข้าเคสสู้ๆเธอทำได้ลุยเลยลุยเลย ลุย ขอบคุณนะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้แบบนี้ฉันจัดการได้แน่นอน มาลองสองลูกพร้อมกันเลยดีกว่าไม่นะมันเปรี้ยวเกินไปสุดจะทน เปรี้ยวปรีเลย ฉันไม่เคยกินอะไรที่เปรี้ยวเท่านี้มาก่อน เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ใบหน้าของฉันบิดเบี้ยวไปหมด เคทเคทเคทเธอเข้มแข็งสู้ๆจ้าขอบคุณนะ เหลืออีกไม่เยอะแล้ว มันเปรี้ยวมากหน้าฉันกำลังเป็นตะคริว เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีเอ้ยรอดแล้ว โซฟีตอนนี้ตาเธอเธอมีเลมอน100 ลูกเธอต้องทำสำเร็จเหมือนกันก็ได้เป็นไงเป็นกัน โอ้ไอเดียฉันสามารถทำน้ำมะนาวได้มันต้องสุดยอดแน่ หากเราได้เลมอนก็จงทำน้ำมะนาวซะ บีบน้ำเลมอนออกมาให้หมด ฉันมีเยอะมาก เหลืออีกลูกเดียวเท่านั้น เจ๋ง พร้อมแล้ว ทีนี้ก็เติมน้ำตาลทุกแก้ว ใช่แล้ว ใช่น้ำแข็งด้วย สุดยอด แล้วก็เสียบหลอด ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ นี่มันอร่อยมากเลย ไอเดียเจ๋งมากเลยโซฟี โอ้ฉันดื่มหมดแล้วโอ้มีใบอย่างแปลกๆอะไรโซฟีเธอเป็นผู้หญิงนะ โอ้เครื่องกดหมากฝรั่งเจ๋งจังเคทมีเครื่องกดหมากฝรั่งเล็กๆมีแค่ชิ้นเดียว ส่วนเควนตินมีเครื่องที่ใหญ่กว่าและมีหมากฝรั่ง10 ชิ้นอยู่ข้างในแต่โซฟีมีหมากฝรั่ง100 ชิ้น เหลือเชื่ออย่าหัวเราะเคทนะเธอได้เริ่มก่อนเร็วเข้า ได้เลย เอาหมากฝรั่งออกมาแล้วก็ลองกัน โอ้นี่ไง อร่อยนะ ต้องปล่อยลูกโป่งโอ้ได้ผล ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน ฉันนึกอะไรดีๆได้เควนตินดูสิ ฉันมีจมูกตัวตลก ฉันทำให้ทุกคนหัวเราะได้แฮ่ ไม่เห็นน่าประทับใจเลย ฉันรู้ตลอดว่าเคสเป็นตัวตลก แต่ไม่ใช่ที่จมูกแต่เป็นหมากฝรั่ง โทษทีนะ ตานายแล้ว ฉันรู้ เอาทุกชิ้นออกมาจากเครื่องกันเถอะ แค่เปิดฝาออกก็เทเข้าปากได้เลย โห อร่อยจัง ทีนี้เรามาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ว้าว มันลอยหนีไปแล้ว หยุดนะ บ๊ายบาย เควนตินเสียใจด้วยนะที่ลูกโป่งของนายบินไปอะแต่ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะลองหมากฝรั่ง หมุนออกมาเลย ดูสิ ออกมาพร้อมกันสองลูกแน่ สุดยอด มาลองอันแรก แล้วก็อันที่สอง อย่ารอช้า ฉันอยากลองอีกหลายๆลูกพร้อมๆกัน นี่ไง โอ้ยฉันเหนื่อยกับการเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วนะ100 ชิ้นมันมากเกินไปอะแทบจะไม่ไหวแล้ว โอ้ไอเดีย ใช้ท่อป๊อปดีกว่า นี่คือวิธีที่จะเคี้ยวหมากฝรั่งได้ง่ายๆ ใส่ท่อเข้าไปในเครื่อง จากนั้นก็ดูดหมากฝรั่งผ่านท่อ นี่มันอร่อยมาก แต่มันเยอะจนเคี้ยวได้ยากขึ้นเรื่อยๆอะลองเป่าลูกโป่งเร็วเข้า โอ้ มันใหญ่เกินไปอะระเบิดเลย ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งฝันร้าย และครั้งนี้พวกเธอได้พิซซ่า โซฟีมีแค่ชิ้นเดียว แต่เธอไม่อารมณ์เสีย มันคือพิซซ่าทั้งถาด ส่วนเควนตินมีพิซซ่า10 ถาด เขาต้องอิ่มได้แน่ๆ แต่เคทมีพิซซ่า100 ถาด ใครจะคิดล่ะ มันเยอะมากจนยากที่จะรับมือได้คนเดียว แต่เราจะเริ่มกันที่โซฟี เย้ ฉันหิวมากๆเลยไอเดีย ต้องเพิ่มชีสให้กับพิซซ่าของฉัน เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาละลายโดยใช้ที่เผา ดูสิ มันกำลังละลาย กลิ่นหอมสุดๆ และชีสก็ต้องยืดยาวฉันชอบ รีบกินให้หมดเลยดีกว่า ดูสิมันน่ากินแค่ไหน ฉันอยากกินพร้อมๆกันทุกชิ้น มันน่ากินมากแล้วก็อร่อยด้วย อีกสักชิ้นหนึ่ง วิเศษไปเลย และกินพร้อมกันหลายๆชิ้น เจ๋ง เควนตินตานายแล้วกินเลย เจ๋ง แต่ฉันจะกินแบบไหนดีอะใช่แล้ว ขั้นแรกตัดพิซซ่าทั้งหมดออกไปหลายๆชิ้นพร้อมกัน โดยใช้เลื่อยนี่แหละ เรียบร้อย ทีนี้เอามา10 ชิ้นพร้อมกันแล้วก็ลอง ใช่แล้วแบบนี้ยิ่งอร่อยอะฉันชอบ ฉันกำลังกิน20 ชิ้นในครั้งเดียว เจ๋งไปเลย โอ้ยสาวๆฉันกินมากเกินไปแล้วต้องเช็ดปากก่อน เคทถึงตาเธอแล้ว โอ้ยเยี่ยมเลยฉันรักพิซซ่า จะเริ่มจากชิ้นบนสุด โอ้โห มันอร่อยจังเลยอะ วิเศษ ฉันมีเยอะมาก คงต้องใช้เวลากินอีกนานแน่เลย เริ่มจะอิ่มแล้ว โอ้ไอเดียฉันรู้วิธีกินพิซซ่าที่เร็วขึ้น หมุนถาดพิซซ่าเร็วๆ แล้วก็อ้าปากกว้างๆ และพิซซ่าจะเข้าไปในปากเอง นี่มันสุดยอดไปเลย ฉันเหนื่อยแล้วก็กินมากเกินไปแล้ว เคทเธอกินพิซซ่า100 ถาดตัวเธอก็ใหญ่ขึ้นเป็น100 เท่าให้เราช่วยนะ ไม่นั่นมันของฉันฉันยังกินไม่อิ่มฮะเคทเธอนี่งุ่มง่ามชะมัดเลยโซฟีกินให้อร่อยนะ